ร่างด้วยดินสอแรงเงา แค่พอเป็นเขา ลางๆเก็บไว้ วันไหนคิดจะเปลี่ยนก็ลบเขียนได้ไหมไม่มีรอยให้เห็น คงเป็นแค่รักแรงเงา คงไม่ใช่เราที่เธอจะมาเน้น ภาพไม่สวยเมื่อไรจะได้ลบทิ้งง่ายหน่อยใช่ไหมเธอ ไม่เคยเห็น
สวัสดีครับ K-AF9 ครับ วันนี้เคก็มาถ่ายทำ MV ตัวแรกในชีวิตของเคซึ่งมีซิงเกิลที่ชื่อว่าร่างด้วยดินสอครับ แล้วก็วันนี้ถ่าย MV เป็นครั้งแรก แล้วก็บรรยากาศตื่นเต้นมากมาย มีฉาก ซีนอารมณ์หลายๆฉาก หรือฉากกุ๊กกิ๊กอะไรน่ารักก็แล้วแต่จะต้องติดตามใน MV ของเคให้ได้นะครับ ร่างด้วยดินสอ และตอนนี้เรามาดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผู้กำกับกำลัง brief นางเอก MV ของเคอยู่นะครับ ตามไปดูกันเลยดีกว่า
ที่เราเป็นมาจะให้เรียกอะไร จะแบบไหนรักบ้างไหมไม่ชัดเลยสักทีคงเป็นแค่รักแรงเงา อย่าคิดว่าเป็นเรา
ไม่ว่าเรื่องราวมันจะจบลงยังไง ไม่ว่าในรายเรื่องมันจะเศร้าหรือมันจะมีความสุขมากแค่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับ กับเพลงร่างด้วยดินสอของเคครับ ขอบคุณครับ
ใช่ไหม เธอ